สวัสดีทุกคนด้วยนะครับ
내 맘대로 살 거야 말리지 마. 난 특별하니까요.
โอโหลดโคตรช้าเลยอะ
ใครที่เข้ามาใหม่ฝากกดไลค์ด้วยนะครับผมฮัลโหลไมค์มันอยู่ตรงไหนผมยังไม่รู้เลยฮัลโหลฮัลโหล ไปลุย
เสียงผมชัดปะเนี่ย ซื้อได้หูฟังมาแล้วนะบอกก่อน
ได้อยู่ได้อยู่ อะไรนะ
ได้หูฟังใหม่แล้วบอกก่อน
อ๋อ
ได้หูฟังใหม่เนี่ยกำลังใช้อยู่เนี่ย เอาให้ใกล้ๆปากหน่อยอะโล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 
โอเคโอเค ฟันไปครับนี่แสงสวยแสงสีสวยงาม มีอาญาช่วยฟาร์มผมขอแนะนำเพจแอดมินต้น TP7 เพจซื้อขายรหัสเกมออนไลน์มี ID RoV ให้เลือกมากมายเริ่มต้นตั้งแต่50 บาทลิงก์เพจอยู่ใต้คลิปส่วนใครที่อยากเติมคูปอง RoV ผมแนะนำเลยเพจพ่อมดเคว่าเพย์เติมคูปองที่ถูกกว่าเติมเองใช้แค่เลข Open ID เท่านั้นแถมยังมีโปรโมชั่นอีกด้วยเปย์ให้คุ้มเปย์ให้ฉลาดต้องที่เคว่าเพย์เท่านั้น เจ้าครับ
あの女二人は、こんな数の次元モンスターも片付けられないのか。
น้ำแดงเป็นไงอยู่ไหม
นี่ มันเข้าปะ เข้าปะวะไม่เข้า ลากออกไปสวย
次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなの。
แต่แรงคิวครับแต่แรงคิวเก็บแต้มนาคอส
まだわからない。
ตอนนี้แต้ม 4,100 ละแต้ม 4,100 แล้ว เฮ้ยกระตุกเฉย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ไม่ได้ใครปรับภาพเลื่อนมา <laughs> ภาพเลื่อน <laughs> เดี๋ยว
อะไรคือภาพเลื่อนวะ
มุมกล้องไอ้ปรับตรงไหนวะเนี่ย
อ๋อไอ้ตั้งค่า
弱者が次元の力をコントロールするなんて、
ควบคุมแล้วก็เลยไปล่างอ่ะ
そもそも無理な話。余裕だ。
ตาย ตาย เฮ้ยงั้นผิด
เฮ้ยเฮียมัน
เฉย เดี๋ยวมันตั้งตรงไหนท่านผู้ชม
ช็อตช็อตช็อต ควบคุมแล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างอ่ะเกือบสุดอ่ะ
ควบคุมเรื่องไปด้านล่าง
กล้องติดตามขนาด ล่างสุดอยู่อะ
อ๋อโอเคมุมกล้องไม่ติดตาม
เอาป่ะ
เอามับเฮ้ยเฮ้ย
จะแลกเลือดจะแลกเลือด ได้เนี่ย
เฮ้ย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 เทรดสู้ <laughs> ตอนนี้ผมมี2คนนะครับ เอาดาร์กได้ปะ
นะดีกว่า
これから
รอเยน่ามาให้เยน่ามาเข้ามาอีก
このエリアは俺が引き継ぐ。
ยังไม่มายังไม่มา ไปแล้ว
俺の力にふさわしい。
อ้าวมันยังเหลือคีบตัวหนึ่งอีกเหรอ
Skill ultimate พร้อมแล้ว
โอเค เดี๋ยวเราพักการ CC
เยน่าไม่ช่วยผมเลยอ่ะ
行け、アレス。
จริงๆตอนนี้ไม่ต้องมาพักกัน CC ก็ได้นะ
เยน่าเขาเอาเรื่อง จัด
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
ไม่ช็อกกันเหรอ อืม นี่มันเอา
เออ ตาย
行け、
เปล่าประโยชน์เมื่อกี้
アレス。
<laughs>
โยนทำไมไม่รู้ โคตรเย็นเลย
あの女二人は、
หนาว
こんな数の次元モンスターも
ตั้งใจเล่นนะตั้งใจเล่นนะ
ร้อน
片付けられないだろう。
โคตรหนาว
เคลียร์กลาง เคลียร์กลางแป๊บ
行け、アレス。
มาจริงแล้วเยน่าเงินนำละ เยน่าหนีนะข้างล่าง เนี่ยตามอยู่ เฮ้ยเบคมาอยู่
เอาต่อได้ป๊อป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 
アレス、みんなやっちまえ。
เฮ้ย เฮ้ยขยับไม่ได้เลยว่ะ <laughs>
<laughs>
ขยับไม่ได้เฉยเลยขอรองเท้าอันนี้
このエリアにある次元の力は
ได้สิ ยีน่า
全て俺がいただく。
เป็นยีน่าตัวเดียวที่เป็นซีซีใช่ไหม
เอ๊ะมันแลกเลือดแล้วนะ มันแลกเลือดแรงจังวะ แลกเลือดทีเกือบตาย
จริงจริง
行け、アレス。次元モンスターと俺たちの次元の力の源は同じなんだ。
เอ้ยกาลีโดน เอาไม่ใบเรียบร้อยรอด
まだわからないのか。余裕だ。
เฮ้ยมาล้างให้กันว่ะ สิเนเทีย ตายน้องยีน่าเด้อ
ไหน
เมื่อกี้มันเพิ่งลงไป
アレス。
ใช่ตอนนี้มันหายไปแล้ว ไม่รู้ว่าดัก LP หรือเปล่า ไม่อยู่อ่ะ
ทำไมไม่ขึ้นหัววะ <laughs> อายากูดาวเหรอสกิลอะ ปับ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 
アレス、
เฮ้ยไม่ทัน
อุ้ยอุ้ยเกือบเกือบ
みんなやっちまえ。
แอนติกระทิงมาตรงนั้นแหละ เท่ดิ อาญา
弱者が次元の
สวัสดีมีลูกผลิตทุกคนด้วยนะครับผม
そもそも無理な話だ。
เฮ้ยข้างบนเสียไหมเนี่ยไม่นะ กดด้านล่างดีกว่ามา เฮ้ยเฮ้ยมันจะเอายีน่าเอ้ยไม่ใช่มันจะเอากาลี
ไปแล้วไม่อยู่แล้ว
ซินเทีย
เอ้ยกำลังไป ล้างมันก่อนให้ได้ เฮ้ยล้างได้ด้วย
俺の力にふさわしい。
อึบอึบอึบมันไม่กล้าสู้ มีสองคน
เอาป่ะป่ะ
ลองนี้ลองนี้
เฮ้ยมันจุกหลบอ่ะ
เฮ้ยเฮ้ย ชิบหายแล้วรับ เอื้อมันมาถึงสาม โดนชูเลนไป ตอง2 2 2 เลย
เอาป้อมเราเสียตอนไหนวะ ป้อมเราเสียไวจัง
余裕だ。
อืม
行け。
ตายซะสวย กำลังไปไม่รู้ทันไหมเอาไม่ทันละ
ไอ้ย่าเกือบตาย <laughs> กินรับทัน
<laughs> เอ้ยเอน่าดักป่าปะวะ ดักป่าเลสอะ
ไม่รู้ว่าโดดอีกแล้วชื่อ
อยู่ผมเนี่ย
どこもかしこも次元の力の匂いがするな。
เฮ้ยโอโดน เรียบร้อยตายแน่
力がみなぎってくるのを感じる。
รอดวะ
โดนไหมไม่โดน ยีน่าไปไหนนะ ไปไหนนะ อ๋อนี่ไง
อยู่ล่างเลยว่ะรอดีกว่า
เรียบร้อยตายอย่างรวดเร็วนะฮะ
アレス、
เฮ้ยใครอะ
みんなやっちまえ。
สู้ๆ
นี่
เฮ้ย เสกเป็นไก่
เฮ้ยไอ้ตัวอะไรทางซ้าย
เอาตายเบิร์ด
นี่
อยู่ก็ได้
アレス。
เอ้ยมาหลอด
อยู่ก็ได้หมดนะครับจังหวะนี้
ปาดแรงเกิน
เล่นเกาๆโอ้โห
เพื่อไม่รอด โอ้โหใช้หมดแล้วอะเอาดิมาหลอดอะ ว่ามัน ได้พี่เวกไหว นี่ไง
พลังพญานาครนะครับ มันรุนแรงอย่างนี้แหละ
行け、アレス。
กระดันผ่านที่สกิลเลนนั่นแหละหายาก
ไปแล้วเว้ยเฮ้ย เกือบ กี่แต้มแล้วครับพี่ชายแต้ม 4,000 แล้วครับผม
行け、アレス。余裕だ。
มาทำไมวะ
ตันเวท
俺を倒し
ยังบางเลยมาหลอด
บางมาก เออนี่มาหลอด
まだまだだな。
เอสู่อยู่ข้างล่าง
รอครับรอ
ฆ่ามัน
เอายังไงเอสุ
ไหนวะอ๋ออยู่กลาง
เอสุไปกลาง
ไปดักดีกว่า เอาป้อมก่อนดีกว่า
ป้อมตีอีก
เฮ้ย เอาอะไรวะ
อะไรวะเนี่ย
こんな数の次元モンスターも片付けられないな。
เสียแรกฟรี เฮ้ยกาลีฟิกเลยเหรอไม่เข้า เอสูเอาเหี้ย
力がみなぎってくる。
อ้าวได้สอง
อ้าว อะไรวะทำไมได้สองเลย อ้าวทีนี้เทียสู้ไวโอไม่ได้
ไม่รู้เหมือนกัน
行け、アレス。
เวนอมเข้าไปอะเห็นแค่เอลสูไปโดนทูเรนด้วย กระชากสองเลยเมื่อกี้
เรียบร้อยไปดี
アレス、みんなやっちまえ。
มาตีไปตีไปครับตีไป มีเน็ต ping เล็กน้อยเน็ต
余裕だ。
ping เล็กน้อย
俺の力にふさわしい。
เออเดี๋ยว ping เล็กน้อย ping เล็กน้อย เออเดี๋ยว ping ไม่เล็กน้อยละเยอะเลย เริ่มเยอะแล้วเริ่มเยอะแล้ว
行け、アレス。
แดงขึ้นแดงขึ้น กลับละ
ป่าทำมุยป่าทำมุย
กาลีแรงมาก
โหกันถึง3ตัว รอครับรอ มา
Skill ultimate พร้อมแล้ว
อ้าวเอ้ยด้านล่าง
ตาย
ยังไม่พร้อม
行け、アレス。アレス、みんなやっちまえ。
อุ้ยเอ้าชิบหายแล้ว
เฮ้ยยีน่าเข้าหลัง
โอ้โห โอ้โหตายตายตาย
หืม
ยังไงฮะอาย่า
อะไรวะเนี่ย
เฮ้ยพี่เบคสวน
感じた。
ตอนนี้ พูดเล่น
すべてを
เอาได้ปะ
ได้อยู่ได้อยู่แล้วมากับอาญา
เฮ้ย
力を。
ไปแล้วไปแล้ว
อายาตีกับมาหลอด
เฮ้ย
เวต้องกลับมารับมาแล้วแหละ
よし。
ปล่อยตายเลยดีกว่าเฮ้ย
มันตายนะ
เฮ้ยมันจะช็อกตามเลยเหรอวะ อะไรวะ
余裕だ。
เป็นนักสู้ของแท้
ปาดฟับเฮ้ย
力がみなぎってくるのを感じる。
มีคนโยนเขามีคนโยน
จริงนะ
มีคนโยน EP
อาญาอยากจะตีกับมาตอน
หนึ่ง มันยังไม่ได้ป้อมกันเลย ป้อมที่จะเอาอ้าว
อากาศโคตรหนาวเฮ้ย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 
俺の力にふさわしい。
เอาตายน่ะ <laughs> ตายเฉยเอ้ยตายไหม
ตายดิ มาหลอดบางมาก
ปาดนี่ตาย
เฮ้ยสวย
俺を倒した。
ปาด
อุ้ยไม่ทันว่ะ
ตาย
เฮ้ยจังหวะนี้สวนเอลสุ
อู้ไม่ได้ไม่ได้อาญาอยู่ไกลอาญาอยู่ไกลอาญามานี่อาญามานี่
พูดเล่น พี่ต้องไปหาอ่ะ
อาญาเร็วขึ้นขึ้น
ตายหาแล้ว
เฮ้ยยิงยิง
ไปไปไปเล่นในป่า
行け。
เฮ้ย
เฮ้ยหมดเลยเหรอ
นี่
全てを凌駕した
อย่างสุด
俺の圧倒的な力。
คิดโดนช้าไปจับป้อมกลาง
อาญาออกสมุดเวทแล้วครับ เอออาญาออกสมุดเวทแล้ว ทำไมเซเนเชียไม่ได้ทำอะไรเลยวะ
ไปแล้วเว้ยไปแล้ว
アレス。
ไปแล้วครับไปแล้วครับ
次元モンスターと
อ้าว
ใครที่เข้าใหม่ฝากกดไลค์กันด้วยนะครับ
俺たちの次元の力の源は同じなんだ。まだわからない。
เมื่อกี้ตีมค้างไหมอะตีมค้าง
เฮ้ยมันม่วง มันม่วงขโมยคลิปเราหมดเลยมันม่วง
<laughs> มันม่วง
มันม่วงขโมยคลิปหมดเลย
เฮ้ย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 ป้อมกลางป้อมกลาง ต้องไปกัน
弱者が次元の力を
โอ้เดี๋ยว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 
กำลังไปกำลังไปกำลังไปรอก่อนรอก่อนรอก่อนอึ๊บอึ๊บอึ๊บปั๊ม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 
する余裕だ。
เฮ้ย ไม่ผิดทาง
เฮ้ยเฮ้ยอะไรวะเนี่ย
โอ้โอ้
อึ๊บโอ้ยังรอด
เฮ้ย
俺を倒したい。
อึ๊บ อู
ยังไม่รอดยังไม่รอด
้
まだまだだな。
ยังไม่รอด โอเคยังรอดอยู่
ไปแล้วไปแล้วกลับบ้านแบบตึงๆ
แหมเมื่อกี้ เวนอมไม่โดนอ่ะดิ
กลับบ้านแบบตึงๆไปแล้ว
เสียว เอ้ยเวนอมไม่โดนได้ไงวะ
<laughs> นี่ไม่โดนเหรอ
あの女二人は
อะไรวะ เออ
こんな数の次元モンスターも
คิวภาพหัวทุเรนเฉยเลยเมื่อกี้
ไม่นะตึงเลยตึงเลย
片付けられないの。
แม่งทุเรนตายแล้ว
อย่างนี้
นี่ขนาดเวนอมไม่โดนเก็บตายมันมาเยอะเกินไง
โอ้ติดติดติด
ก็เลยพลาด
行け、アレス。
ปับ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 
アレス、
นี่ฆ่ามัน
みんなやっちまえ。
เฮ้ยตานานอ่ะ
โอ้
ไม่แมงล้างให้ด้วยวะ
อ้าว
感じたか。すべてを凌駕した。
<laughs> ผมมากับอาญาจะฆ่า
ใครล้างให้อาญานะ
圧倒的な力。
ยังไงล่ะจะฆ่านาคอสยังไงล่ะลูก
行け、アレス。
อยากฆ่านั่นมากเลยอะ เอลสรุป ใครเดินมาไหม โอ้โห ตอนนั้นเขาเยอะ เอาปะ
อยากได้ดับคีจุงอยากได้มาได้ระดับคี
เอาไม่ได้ละ
เอา บ
余裕だ。
ู ตายไปหนึ่ง
อุ้ย อุ้ยเฮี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 ย
อู้อู้อู้แรงแรงแรง
แรง
ไปแล้ว
มาหลอดปาดทีเดียว มันแรงจังวะ
แรงจุม
จะขึ้นดาบแดงก็มาหลอดอะ ก็กูโคตรบาง
力がみなぎってくるのを感じる。
โอแรงมากโอเรา
เฮ้ยเฮ้ยเอาแล้วล้วง
อยากเล่นแครี่ว่ะเกมหน้าเล่นแครี่ดีกว่า เกมเรียบร้อยแล้วอาญา
เอาแล้วล้วงไป
รับอาญาด้วย อาญาเออนั่นแหละสวยเฮ้ยได้ครับพี่บิ๊ก
เฮ้ยมันกระตุกกระตุกอะไร
คือมาหลอดโคตรบาง
俺を倒したい。
ไม่สวนต่อ
เออ
まだまだだ。
ไปแล้ว
อินเทอร์เน็ต
ผมเอาให้ผมเอาให้ผมเอาให้
เฮ้ยโอ้โหเอ้ย
เฮ้ยอุ้ยเอา
โอ้โหเน็ต <laughs> เน็ตกระตุกมากครับผมคุณผู้ชม
นะ เฮ้ย skill cooldown อะสิ ตายซะ
ไม่เป็นไรอย่างนี้จบนะ
จบเกมดีกว่า
ผมเกมดีกว่าครับ
เจอกันที่เฟซที่ป้อม
アレス、みんなやっち。
โอ้มันแลกเลือดวะโอ้
เอา
อ๋อ
เอ้ยก็ยังจบอยู่
เล่น carry ดีกว่ามาเกมหน้า
ได้จัดไปจัดไป
อยากเล่นลาวิว โอ้ยอยากจริง โอ้ดัง
คะแนนอันดับหนึ่งเลย
เออ ไม่ สามดาว
ลาดเยอะเกิน